สวัสดีครับผมพ่อเรื่องคร
ครัับสวัสดีครับ
บ อ่า
โอ้บ่เห็นหน้าเห็นหนวดโดนเนาะ
<laughs> เอากับมาตามนัดแล้วเนาะ
<laughs> หลังวันพระ
แมนนัดผมไว้บอกว่า หลังวันพระ
เออแม่น
เพราะว่าผมเข้ามารอบแรกเนี่ย สามสี่มือก่อนหน้านี้
นะ
พอเรื่องบอกว่ายังบ่ทันได้ฝันเลย
แม่น
ตอนนั้นที่เขามาได้เลขสูตรไป ไปฝาก เอฟ ซี เพิ่นให้ไปเพิ่นไปพิจารณาเนาะ
อืม
พอเรื่องว่าเออเลขฝันนี่ จังใดนี่คิดว่าบ่เกินวันพระ คิดว่า น่าจะได้แนวทางความฝัน
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
นั่นเห็นบ่ โอ้แต่ว่ามื้อนี้
ฝน
ฝน อากาศดีช่วงนี้
แม่นมึงรู้มันครึ้มอยู่
ตอนนี้เก้าโมงแล้วครับผมเก้าโมงเช้าครับผมมีฝนครับ โอ้ดีใจแห้งครับคนมีโชคมากกับสายฝนมื้อนี้ เนาะ
สร้างกับมุ้งหลังคาอยู่หุ่นคุณ
เอามาท่านลงอีกโอ้ยสั่ง
ผมบ่ทันโล่งดิ <laughs>
ฝนตกยังมุงหลังคาอยู่ครับโอ้ยสายไฟกับ ไม่คือเป็นแต่เป็นห่วงสร้างแต่เนาะมึงรู้ว่ายิ่งยิ่ง ยังยิ่งสกูเสยอยู่
เออ
เอาโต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 
นี่ยิ่งมันแล้วมันหงายคือหรอก
ครับ <laughs> เอานี่กะ สร้างมาเฮ็ดบ้านพอเรื่องเนาะ อันนี้แล้วรอบเดียวเลยป่ะครับแล้ว กาวา
เอากะสิมุงหลังคาแล้วก็สิเฮ็ดให้หินแน่นซะก่อน
อ๋อให้หินแน่นก่อน
แม่นเอาหินเข้า เพราะว่าก่ออิฐ ขึ้นแล้วก็เอาหินเข้าให้มันแน่นแล้วก็จังสิเทพื้นแล้วก็จังสิก่อแล้วก็ จังสิปูกระเบื้อง
สองเดือนแล้ววะ
ถ้าหินแน่นก็แล้ว เพราะว่าสิรดน้ำทุกมื้อเลย
อืม ต้องเทศให้หินที่เอาเข้าไปปูร่องพื้นให้มันแน่นซะก่อน
แม่น ถ้ามันบ่แน่นกระเบื้องเฮาสิทรุด
อืม โอ้คิดว่า
มันบ่ได้ มันบ่ได้เลี้ยงปานนั้นเด้
ครับ
เถียงนาก็มีนอนอยู่เนาะ
อืม <laughs> บ่ได้เร่ง
บ่
ค่อยๆเฮ็ดไปเอาคุณภาพไปก่อน
ค่อยเฮ็ดไป แม่น
ครับเอานี่ล่ะ
เอาตัวโค้งมันไว้ก่อน
ครับ เอาบาดนี้เป็นยังไงครับเมื่อคืนความฝัน
<coughs> เมื่อคืนนี่ฝัน ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่า เฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่มาหา
เฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่
อืม ก็สิแม่นปู่กับย่าก็บ่จักบ่
ครับ
เพิ่นต้มปลามาให้
ครับ
ต้มปลาคอใส่ถ้วยแก้วมาให้ถ้วยกระเรื่องใหญ่สิม่วนมึงกึ่งอยู่
อืม
ปลาเพิ่นขดอยู่หั่นปลาทั้งแก้วทั้งนั้นขดอยู่ข้างใน
ขดอยู่ในถ้วย
อ่า
โอ้
ปลา
ครับ
ว่าปานตัวใหญ่
ครับ
ถ้วยกันว่านี่แก้วหัวกับหางมันก็สิจุดกันแม่นบ่หรอเพิ่นว่างลงน่ะ
ครับ โอ้ให้ว่า
มันเป็นโค้งๆไหม
คดเป็นโค้งๆเป็นวงๆ
เออ
<coughs> โอ้ได้กินบ่ครับบัน
แล้วก็ได้กินตัวเนาะ
อืมได้กินพร้อม
เออ
โอ้ฝันดีอยู่ครับโอ้วันพระกับไม่ดีเนาะ
เออ
ครับบัดนี้เพิ่นได้เว้าหยังกับพ่อเรื่องบ่ครับ
เพิ่นก็ว่ามาเว้ยกินข้าวว่าซั่นพอต้มปลามาให้แล้วว่าซั่น
ต้มปลามาให้มากินได้กินข้าว
เออ
โอ้วันพระมานี่มาอีหลีความฝันก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีอยู่ที่พอเรื่อง
เขาก็ว่างว่าวันพระเพิ่นมาอยู่แล้วเพิ่นมาหาอยู่แล้ว
อ่ะ ครับพระแรกนี่เพิ่นยังบ่มาเลย
บ่หันมา
พระแรกบ่มาแต่ว่าพระสองก่อนหวยออกนี่
ก่อนหวยออกมา
มาแล้ว
เออมาแล้วเลย
เพราะว่าถ้าสิมาพระนานี่คือบ่ทันการนี่พอเรื่อง
บ่ได้เหรอ
<laughs>
<laughs> เรียกออกก่อน
ครับตีตัวบัดนี้ครับ
ฮะ
ตีตัวบัดนี้สิตีจังไหน
ตีเลขบ่
ครับ
ตีว่ายากตีศูนย์แปดศูนย์นั่นเนี่ย
แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
อ่ะ
ปลาเป็นแปด
อ่ะ
คดกลมๆเป็นศูนย์
เป็นศูนย์ถ้วย
ถ้วยก็เป็นศูนย์
ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
แมน
โอ้โอ้ยปลาคอบ่เป็นเจ็ดบ่ครับปลาคอนี่
เจ็ดก็มีให้เลขมันสิมาสองฟองก็คือหนึ่งศูนย์เจ็ด
โอ้ถ้าสิมาศูนย์เจ็ดคือที่จิที่จริงนี่ความฝันนี่นี่ตีได้ทั้งแปดศูนย์ทั้งเจ็ดศูนย์
แมน
แต่ว่าถ้าสิเป็นแปดศูนย์นี่เพราะเรื่องคิดว่าศูนย์แปดศูนย์
แมน
ถ้วยนี่เป็นศูนย์
แมน
ปลานี่เป็นแปด
อ่า
คดกลมๆเนี่ยเป็นศูนย์คือกัน
แมน
ก็เลยเป็นศูนย์แปดศูนย์
แมน
โอ้ก็ตีง่ายแต่ครับ
ตีง่ายๆเลข
<laughs> บัดนี้แต่ว่าถ้ามันสิมาศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ยถ้าสมมติว่าสิตีปลาปลามีเกตเนาะปลาคอเนาะ
เออแมน
ถ้าสิตีเป็นเกตนี่เพราะเรื่องว่าสิเป็นหนึ่ง
ถ้าซับตัวใส่เอาเป็นหนึ่งเลย
อ๋อ
หนึ่งเจ็ดศูนย์หรือหนึ่งศูนย์เจ็ดเลย
หนึ่งเจ็ดศูนย์หรือหนึ่งศูนย์เจ็ด
แมน
ตีเอาปลาตัวเดียวนี่บ่ครับ
แมนปลาตัวเดียวเนี่ย
อ๋อตีสองอย่างได้
ตีสองอย่างล่างฟันให้รถบัน
ฟันล่างพร้อม
ล่างให้หาเจ็ดกับมันหาเก้า
ห้าเจ็ดกับห้าเก้านี่ แม่นเลขที่อยู่ในเลขสูตรบ่ครับ
เลขสูตรมันมีอยู่มีเออแม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิด
บ่แม่นมีเหมือนบ่
ผมเปิดเลขสูตรมาก่อนขอเรื่องให้เลขสูตรไว้ตอนไหนนี่
บ่รู้คือกันนี่ว่า บ่ได้เบิ่งแหม
เอาเราได้มาใส่ครับห้าเจ็ดกับห้าเก้านี่
มันมีมากนะแหม
มีที่มาที่ไปอยู่
เออ
โอ้แต่ว่าถ้าออกมาตัวนี้ก่อนจังค่อยสีเว้าสู่ฟัง
อืม
<laughs> ถ้าบ่ออกมาตัวนี้กัน
เลขสูตรมีวะเบิ่งดู
เดี๋ยวเด้อผมหาเลขสูตรอยู่ ใส่หลังผมเขียนไว้ ก่อนหน้านั้นมาเขียนเลขสูตรเอาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งครับ นี่เด้
อืม
ห้าเก้ามีครับผม
มีบ่
ห้าเก้ามีแต่ห้าเจ็ดไม่มี
มีเจ็ดห้า
เจ็ดห้ากับว่ามีครับพอเรื่อง
ต้องมีไหม
อ๋อมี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 
มันลงไปล่างแล้วเด้หั่น
แมนครับแมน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 
ล่างไงว่าให้ล่างไงยังนะ
ให้ล่างนั่นบ่
เออ ห้าเจ็ดนะ นั่นไม่ยังสิบ่มี
เอาโชว์เลขสูตรกันครับพอเรื่องครับ
อืมอืม อันนี้
เดี๋ยวบาง
อันนี้เขาฮอดนั่นผลส่วนไปหรอก นี่
อ๋อศูนย์เจ็ดก็มี
นี่ตัว
อันนี้คือเอาเลขสูตรมาโชว์ให้เบิ่งก่อนครับเพราะว่าพอเรื่องบอกว่า ถ้าเลขสูตรอ๋อค่าเลขล่างนี่คือ ฟันไปเลย ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
งาน
ห้าเก้าเก้าห้า
งานเท่านั้น
สองตัวแค่นี้
สองตัว สองตัว
ในส่วนของเลขล่าง
ถูกต้อง
แต่ว่าถ้าเป็นบนนี่คือตีจากความฝันเลย
อ่า
คือศูนย์แปดศูนย์ กับหนึ่งศูนย์เจ็ด
อ่า
ศูนย์เจ็ดจะมีครับในเลขสูตรนี่พอเรื่อง ครับแต่ว่าแปดศูนย์มันมีเนาะ
อืม
แต่ว่าธรรมดาแหละครับเลขสูตรกับเลขความฝันเนาะ อ๋อเดี๋ยวผมบัดนี้ผมเขียนเลขความฝันก่อน ต้มปลามาให้ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ปลาหนึ่งตัว
ปลาข้อปลาช่อนบ่
อ่าศูนย์ แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
แล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ด
แมน กลับเอาเรียกสองศูนย์
ครับล่าง
เดี๋ยวได้เขียนอันตัวกันไว้เลย
อ๋อกันมาครับ
สองอัน สองเจ็ดเก้า
ตัวกันเป็นสองเจ็ดเก้า
อืม
นะครับในส่วนของเลขล่างนี่ก็คือฟันสองเม็ดเลยคือห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
แล้วก็ห้าเก้า
ห้าเก้า
ห้าแปดไปใส่เนาะบาทนี้เนาะ
ว้าว
เอ้า
เนี่ยไปเขียน
ผมก็เขียนห้าแปด
อันนี้เจ้าว่าเอาตัวเจ้าเขียนผิด เออ
โอ้ยเนาะ
ว่าเอารถ
ผมก็เขียนเนาะขีดออกเนาะ
เออขีดแกขีด
ขีดออกซะ
อ่า
อ่ะ อ่านี่ครับ โอ้ อ่ะโอเคครับมาตามนัดนะครับ ความฝันนี่กับบ่ฮู้คือกันว่า จะเป็นปู่เป็นย่ามาให้นิมิตบ่แต่ว่าปลาต้มต้มปลามาให้ปลาคอปลาช่อนหนึ่งตัว
อืม
ตักใส่ถ้วยมาให้พร้อม
ตักใส่ถ้วยมาให้พร้อม
พร้อมที่จะกิน
พร้อมกิน
พอเรื่องตีเป็นสองหางคือศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับปลาเป็นได้ทั้งแปดเป็นได้ทั้งเจ็ด เอาง่ายๆถ้าเป็น สองหาอ่าถ้าเป็นเลขสองตัวกะ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดละไปเนาะแปดศูนย์เจ็ดศูนย์มันว่าครับพอเรื่อง
วิ่งตัวเดียวล่างคือ ให้วิ่งเจ็ดเลยบนล่างเจ็ดมาตัวเดียวมาแน่นอนพร้อม
เลขเจ็ดเนี่ย
อ่ะ
วิ่งได้เลยบนล่าง
วิ่งได้บนล่างเลย
อ๋อ
เจ็ดตัวเดียว
ครับ บาทนี้ส่วนเลขสองตัวล่างพอเรื่องฟันห้าเจ็ดและห้าเก้า
อืมเน้น ห้าเจ็ด
เน้นห้าเจ็ด นะครับแต่ว่าเลขห้าแปดคนมีโชคเขียนผิดครับ
<laughs> เนี่ย เดี๋ยวเด้อผู้ใดโทรมาอีกเมื่อวัน
เอา เอา เอฟ เอฟ ซี ก็โทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาตามตัวเลขเพราะเรื่องที่จริงเพิ่นโทรมาเมื่อก่อนก็โทรมาเมื่อวานก็โทรมาคนโทรมาตามครับ
เออ งาน งานย้ายชัยภูมิเราโทรมามือว่านก็โทรมาหา
ครับ ขอเบอร์โทรพอเรื่องไปนำผมก็ให้เบอร์เพิ่นไป
เออ
นะครับ ก็บอกว่าพอเรื่องนัดหลังวันพระผมสิเขามาตามให้แต่เช้าครับมื้อนี้ก็เขามาตอนเก้าเก้าโมงที่จริงไม่ได้เขามาเก้าโมงหรอกครับผมเขามาตอนเจ็ดโมงครึ่ง <laughs> มาเห็นน้ำกินกินข้าวซะก่อนมื้อนี้กินข้าวเช้าครับพอเรื่อง นี่แหละครับผมพอเรื่องฟันล่างคือห้าเจ็ดแต่ว่าสองเม็ดคือห้าเจ็ดกับห้าเก้าครับผม เนาะเลขห้าแปด
โทร เขียน
นี่
เขียนผิด
คนเขียนผิดครับเลขห้าแปดนี่เขียนผิดครับมือผ้าไปครับเขียนผิดเนาะ
<laughs> อืม อยากซื้อก็ซื้อลองไว้
ครับผมแล้วก็พอเรื่องมีตกกันให้นำในส่วนเลขบน
แมน
ก็คือสองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
ครับเลขนี้เป็นเลขเลขมักบอกครับหรือจังไหนเนาะ
สองเจ็ดเก้านี่ไล่เบิ้งงวดนี่เรียกเรียกมันที่ตกแปดนะ
ครับ ตกแปดคือ
บวกกันมันคือตัวมันได้แปดแต้มร่วมไหม
อ๋อแต้มรวม แต้มรวม
อ่ะ
งวดนี้สิลงแปด
ลงแปด
โอ้เอ้าศูนย์แปดศูนย์ก็ลงแปดคือกันนี่พอเรื่อง
ก็ลงแปดตัว
หนึ่งศูนย์เจ็ดก็ลงแปดคือกัน
ลงแปด
สองเจ็ดเก้าก็ลดแต้มรวมแปด
ลดแปด งวดนี้แต้มร่วมแปดไหม
โอ้ ให้สามหางนี่แต้มร่วมแปดหมดเลย
แม่น
แสดงว่ามั่นใจมากว่างวดนี้แต้มรวม
แปด
สามตัวบนคือแปด
แปดบวกกันให้มันได้แปด
ครับหลัก
ถึงสาม
ร้อยหลักสิบหลักหน่วย
แม่น
รวมกัน จะได้แปด
แปด อืม
สามหางที่ให้มานี่ร่วมกันได้แปดทั้งหมดเลย
แปดเมตรแปดเมตรคือตัว
โอ้น่าสนใจครับน่าสนใจงวดนี้ โอ้ <laughs> เอาจังไรก็ลองพิจารณานะครับพอเรื่องเนาะ
อืม
ถ้าบ่มีความเคลื่อนไหวจังไรกะ นี่ล่ะ ให้ถือว่าฟันหลุด
งวด งวดก่อนร่วมกันได้ ศูนย์เนี่ย
งวดก่อนแต้มร่วมได้ศูนย์
ได้ศูนย์
อุ้ย ศูนย์หนึ่งเก้า
อืม
หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ
อืม
ได้ศูนย์ตัวนั้น
ได้ศูนย์
โอ้ไม่สูตรแต้มร่วมพร้อมที่ครับ
แม่น
โอ้ก่อนหน้านี้บ่เคยได้ยินบ่เรื่องพูดถึงจากเถื่อเนาะ อ๋อ โอ้น่าคิดครับน่าคิดเนาะ สามตัวบนแต้มรวมคือแปดนะครับเด้อลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับเพอบางงวดที่ผ่านมานี่แต้มรวมคือศูนย์
คือศูนย์
กับศูนย์อีหลี
จากศูนย์
ครับ
ศูนย์หนึ่งเก้ามันก็เป็นศูนย์
ครับ
แต้มร่วม
ครับ
งวดนี้มันมันอยู่แปด
เอา ครับ สรุปเลยครับผมแต้มรวมแปด ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด เก้า
วิ่ง วิ่งได้บนล่างเจ็ดตัวเดียว
วิ่งเจ็ดบนล่าง
วิ่งเจ็ดบนล่างเลย
ปกติครับฟันหน่อยๆจังซี่ครับพอเรื่องมัก มักจะมาดิ
อืม
ถ้าฝันหน่อยๆนี่ แต่ว่าลองเบิ่งนะครับอันนั้นคือ โดยปกตินะครับ ถ้าที่เป็นเลขเป็นหวยเป็นเบอร์เป็นไอ้นี่นี่ สิบ่ฝันหลายดอก ฝันหน่อยๆแค่นั้นล่ะ
เนี่ยแต่หัวก็ฝันมาตั้งแต่
ครับ
เลขออกมาหัวก็ฝันขึ้น
เพิ่งจะฝันเมื่อคืนนี่แค่นั้นจนเลขสิออกแล้ว
เนี่ย แนว
พอถ้าฝันเทื่อเดียว
อืม
นอกนั้น บ่ได้ฝันจักเทื่อ
อืม
<laughs> เอาโอเคครับผม
อืม
เอาจังไดกับ ขอบคุณมาเรื่องหลายๆครับผมแบ่งปันแนวทางฝากต้อน เอฟ ซี สำหรับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมเดี๋ยวจังไหนมือหวยออก
อืม
ผมกะสิเข้ามาติดตามอีกรอบนึงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมอย่างไรบ่เนาะพอเนาะ
มาตามอีก แอน เนาะ เออ ไอ เอฟ ซี ไปหาจับเรียกไปแล้วถ้าติดเจ็ด
ครับไปจับลอตเตอรี่ไว้โลด
แมน
เจ็ดบนล่าง
แมน
ผู้ใดมักเมื่อยมักแลน
บนล่าง
จัดไปเลยเจ็ด
อืมถ้าหาซื้อได้ก็คือหาเจ็ดกับเก้าเจ็ดหาซื้อเอารถล่าง
หาเจ็ดหาเจ็ดกับเก้าเจ็ดให้หาเก้า
นี่แหละ
หาเจ็ดกับหาเก้าเนาะ
อืม หาเก้านี่ซื้อเอารถ
เมื่อกี้บอกว่าหาเจ็ดกับเก้าเจ็ด
นี่เลยหาเจ็ดไหม
ครับ เก้าเจ็ดนี่เว่าผิดอ๋อนี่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 โอ้
ตัวนี้เนี่ย เออ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดน่ะ
<laughs> เอาเอาโอเคครับผมขอบคุณพ่อเรื่องหลายๆครับผม
อ่า คร
<laughs> ขอบคุณครัับ
บสวัสดีครับ